พี่ครับ เดี๋ยวเจ็บแผล
ก็ไม่เจ็บเท่าแฟนหายหรอก
จะบอกเลยว่ารัก ให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้ง หากโชคชะตาให้เราจากกันคงไม่สำคัญเท่ามีเธอและฉัน ในตอนนี้ หากไม่ได้รัก
เขาบอกเป็นตัว secret หรอ
ใช่ secret
และสิ่งที่ฮาเลยก็คือครั้งที่แล้วซีไปรับเชิญ
เป็นพี่
เป็นพี่ของบุ๊กเป็นพี่ของน้องอาร์มครั้งนี้เป็นพี่ของน้องอิน
เป็นน้องจิมมี่ครับ
เออตอนแรกตอนแรกกำลังหาอยู่ว่าใครเป็นคิวเมฆ
ผมเองแหละพี่
เอาจริงๆเขาโค้งเหมือน
ไอ้แต่คนทักเหมือนว่าเป็นพี่น้อง
จะได้ได้
อย่าลืมนะ ต้องมีภาพวาดจากมือพ่อคุณแม่แล้วก็คุณวาดนะครับ
พี่ชายทั้งสองคนหน้าตาดีมากไม่แปลกที่น้องสาว
โอ้โห อันนี้ไม่เถียงไม่เถียงน้องสาวหน้าตาดี
ไม่ต้องพูดประโยคแรกก็ได้นะเปลืองน้ำลาย ไม่ก็พูดไปเลยว่าหนูสวยไหมคะแค่นั้นแหละ
สวยไหมสวยไหมสวยนี่ คนดูตอบอยู่
ขายสุดๆพี่
เขาก็ชมพี่ชายไง
ชมพี่ชายชมพี่ชาย
ไม่ชมตัวเองนะ ไอ้นี่นี่มาเดินป่าปะเนี่ย
โอ้โหอันนี้โคตรโคตรทับอ่ะ
เออนี่
อันนี้ในเรื่องที่ปากแจ๋วไง
เออ
ทั้งหมดทั้งบ้าน
ทั้งบ้าน
แจ๋วไม่เท่าตัวจริงอะดิ
ลูกลูกไม่มีใครได้ส่วนสูงพ่อไปเลยสักคน
พ่อสูง
จริงๆแล้วอ่ะ
สูงมาก
ขาสั้นนิดเดียวนะสันหลังมันยาวมาก โตอยู่นี่โตอยู่นี่
หนังเหนียวชิบหาย ให้พาอะไรเนี่ย
นะฮะเปิ้งนะฮะก็มองกันไป
หน้าแล้ว
นะฮะเปิ้ง
ถ้าไม่ได้ติดอะไร แม่ก็กลับมาคบกันก็ได้นะลูก
วางกันมาเขินๆนะครับ
ผมไม่คิดจะ
เกิดมาในครอบครัวแบบ
คือเขาเคยเขาเคยเป็นแฟนกันหรอ เขาเคยคบ
แม่อันหนึ่งแม่กินละ
หนูก็กะว่าจะไม่กินแต่เพราะว่าคนกินแล้ว
อร่อยจริงครับ
แต่พี่บุ๊กก็เป็นคนแรกที่กินแล้วน่ากินมากแล้วก็แบบถัดไปแล้ว
แล้วเราสองคนก็กินตาม กินน่ากินมาก
ไหนคนร้าย
เอาเข็มมาเอาเข็ม
มา
พร้อมสักแล้ว
ขอแปดแถวเพื่อน มีปาน มาตั้งแต่เกิดแต่ไม่เคยเห็นจนอายุสิบแปด
ไม่สามารถจะน่าเห็นหันมาเห็นได้หรอก
ใช่
ในตำแหน่ง
แล้วพอเราหันมาเป็นรอยอะไรอ่ะขี้ใครเหรอขาด
ขาดใหญ่เลยเหรอ
ขาดครับเขาก็นึกว่าขี้ใคร คือปาน
ตรงนี้อ่าปั๊มปั๊ม
ปั๊ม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 
มันต้องน่าน่าอยู่ฝั่งขวาป่ะ
ตัวยาวเตียงเรือพี่เฟิร์ส
เพราะว่า
มีจะติดแล้วบอกนะครับ
อีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะเฟิร์ส
ไม่น่าจะเล่นไหวครับพี่จุ๋มครับผมเหนื่อยแล้ว อ๋อ พี่ครับ พี่ครับเข็มเบาๆหน่อยครับพี่
ไม่ใช่ละ เต็มเรื่องเลย
ฮะ
ทำไมต้องใส่ชุด
ไม่ชุดชุดเข้าซีนนั่นแหละชุดนี้เลย
คุณหมอติดกระ พี่ทับเดี๋ยวเจ็บแผล
ก็ไม่เจ็บเท่าแฟนหายหรอก นะจนแผลหายพี่เพิ่งได้เจอหน้าอินเนี่ย
ปากเขียวแบบเนี้ย แฟนที่ดูแลพี่ทับไม่ได้
มาพอดีฮอปเลย มาฮอปพอดี
ตัวอันตรายอยู่นี่ไม่ได้จ้ะนะฮะ ก็เลยตัดสินใจพาแม่ออกไป โอเคมานี่ค่ะมานี่แป๊บนึงค่ะ เพิ่ม
แป๊บนึงนะคะ
อ่า
มาแป๊บนึงนะคะ ดื้อสิคะคุณเทพี
ไม่หลุดนะคะคนนั้นอะเสื้อฟ้าไม่หลุด
ไม่หลุด
ยิ้มตาหวานจังวะนะฮะเห็นเพื่อนอึกอักอึกอักเรียกให้ เออแล้วหันไปเห็นแม่
เออเจ็บไหม
พี่ทับ เดี๋ยวเจ็บแผล
อ่าฮะ
พี่ว่านยังรักเขาอยู่เหรอครับ
ก็คิดว่าใช่นะ
เล่นโทรศัพท์ได้ไหม
อย่าเล่นดิ
อย่าอย่าฟังเลยค่ะฟังก่อน
แต่ว่าแบบกูกูไม่อยากอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
แต่กูขยับไม่ได้ไง
ไปก็ได้
พี่ทับ เดี๋ยวเจ็บแผล
ก็ไม่เจ็บเท่าแฟนหายหรอก
มือซ้ายหยิบแขนเขาหยิบหลังแขนเขาเออที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
นั่นแหละเอาเข้าไปลงแผลเลย
นี่อยู่ดีแม่วีดขึ้นมาเลยนะว้ายตายแล้วตกใจแม่เหมือนกันนะ
ว้ายตายแล้ว
รูปที่ว่าลงจับมือกันเป็นสร้อยข้อมือนะฮะ
ว้าย
ไม่ไม่ อย่าเล่นตลก
อย่านะ
อินเห็นป่ะ
เศร้าจัดคืนนี้ไม่เมาไม่กลับ
ต่อเลยอ่าแล้วก็รีบไปนะพี่แม่ ตัดสินใจได้
พี่จะออกเลย
แม่ครับ
พี่จะออกเลย จ่ายตังค์ด้วยค่าหลักบาท
ตัวเองฮะมาอยู่ใส่น้ำเกลือก่อนนะ
มากเลยมากที่ถูกรัก
มาไม่อยู่ใส่น้ำเกลือก่อนนะ
ยิ้มเย็นยิ้มยังไงวะเราเล่นเราเล่นจาก inner เราก็ไม่รู้ว่าจะยิ้มออกมาท่าไหน
เอาเลยเอาเลย
ยิ้มเย็นยิ้มเย็น
มันไปเกรงอะตรงคำว่ายิ้มเย็น
ยังไงนะ
อ่านบทแล้วเกี่ยว
ตอนแรกจะไม่เก่งละ
มองทาราแล้วยิ้มเย็น ก็เลย
นี่ยิ้มเย็น ชอบพี่อยู่พยายามแค่นยิ้ม
ยังไงยิ้มเย็น
ทะลึ่งทะลึ่งนะครับ
ทำหน้าให้เป็นตัวร้ายที่สุดในชีวิต
มา
ครับ
ครับพี่เอ็นทะเลครับ
อินว่า ต้นไม้ต้นนี้ จะชื่ออะไรดี ชื่อ อินทับดีไหมครับ
เล่นได้เลยเหรอพอเฮียบิวอะ
เออพอพอพอเออ
แล้วคุณมาทำอะไรตรงนี้คะ
เลิกเศร้าได้แล้วกูก็มาแล้ว
อะไรนะมาเลยเห็นเลยว่ามา
แครกเกอร์ charcoal โอ้โห อร่อยดีกับสุขภาพ
ครับ มาช่วยพี่
มาถึงตาอินแล้ว
อ่านะฮะสอนกันทำมาช่วยกันปลูกต้นไม้นะฮะ เอาล่ะมาช่วยพี่ตั้งชื่อต้นไม้ของเราดีกว่า
อ่ะ
อยากฝากอะไรถึงทีมงานที่ให้เรามาปลูกต้นไม้ตอนเที่ยงตรงบ้างไหมคะ
เอ่อไว้เจอกันครับฮะ จะชวนกินข้าวเพราะว่าเสร็จปีนี้เดี๋ยวพักเที่ยงแล้วด้วย
เลือดนะเนี่ย
อุ้ย
เออไม่ใช่น้ำแดงมัดย้อย
จบแล้วจบแล้ว
นะฮะอ่ะดูเขาก่อนนะ
อะไรอ่ะ
เลือกชิ้นที่กรอบที่สุด
มีไหมอ่ะ
เลือกตั้งนานนี่
ผิดหวังเลยปะเราก็ทำทีว่าเรากรอบ
อืมฟันแตก
อะไรฮะ
แก้แพ้แพ้ เพราะว่าหนูรู้หนูว่าคุณแม่
เจ็บปะตอนนี้เจ็บปะ
แสบๆไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ค่อยเจ็บ มีตัวอะไรไม่รู้ จริงเหรอ มันในปวดปะแสบแสบ
ไม่เป็นไรให้เป็นหน้าที่เขา
ไปเตรียมกระเป๋าปีนต่อไปเลยนะเดินสั้นๆเอง
เยอะ
อย่างเงี้ย
กูเอาเลือดพี่เขาออกให้ปะล่ะ
เดี๋ยวกูจัดการให้
เดี๋ยวกูจัดการให้เลย
มึงร้องไห้ไหม
ตาไม่ไหว
ไอเนี้ยแสงอันเนี้ยโหดมาก
อ่ะต่อ
กูไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนในชีวิตเขาอ่ะมึง
ยังไงเหรอ
ยังไงนะ
โอ้ย
รู้เลยเหี้ยกู
ไม่รู้ไม่รู้ยังไง
กูเจ็บคอ
ยังไง
ยังไง
นะ
ยังไงนะ
อ่ารู้ทุกเล่นถูกนะโอเค
ตอนนี้กูก็เมาสัตว์
มาจะมานี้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 ปึ๊บจิกไปพี่เมียจิกอ่าขอโทษไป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 อ่าไปต่อไปต่อแล้วพี่ทัพจังหวะนี้พี่ทัพต้องเข้ามาอย่างนี้พอดีด้วยนะเดี๋ยวดูจังหวะที่ให้คิว
ไปค่ะ
ปั๊บ
ผมต้องไม่ทันหรือว่าทันก็เธอทันเพราะไอ้นี่มันจิกหัวเฉย
พี่พี่เนี่ยน้องเนี่ยน้องเนี่ยจิกหัวปั๊บแอนห้าสิบปั๊บรับปึ๊บ ดึงออกไปเลยดึงออกไปเลยไปอยู่กับเราปึ๊บ
เอาไม่ต้องรอให้ตุนให้เราให้ตุนให้
ให้ให้ก็ได้
ตุนให้เรา
ให้ให้ก็ได้แต่ลองลองหาเวที่จะไปหน่อยดิปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ
จังหวะนี้แหละ
เออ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 
ปึ๊บแล้วก็พูด
จริงๆก็อยากจะรับให้หลอกกว่านี้ครับแต่มันเรื่องพี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพื่อจะเออปึ๊บแล้วไปตัวตรงนี้แทนโอเคอ่ะอ่าอะไรอย่างนี้สักหน่อยช่วยเขาหน่อยเนาะเล่นเล่นช่วยเขาอย่าทิ้งตัวกันมาก
ขอบคุณมากนะที่ยังไม่เอาเลือดพี่ออก
เฮ้อ
อีกไม่นานครับ
อ่าจากนั้นพี่จิมพี่ว่าธรรมชาติแล้วโอ๊ย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
บอกแล้วนะพูดแล้วนะ
Action ปึ๊บ
ข้าวเทคนิคครับพี่เอวีเลสเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
thank you มากน้อง
ขอบคุณครับสู้ๆครับ
ผม
สู้ๆครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณติดตัวแล้วครับ อีกสี่คิวที่เหลือสู้ๆนะครับ ทั้งพี่หมอแล้วก็น้องสี่
ขอบคุณครับ
งั้นผมต้องวางต้องเอาแบบ position นี้เลยใช่ไหม
ใช่
เออเขา
คว้ามาจูบว้าบอ่า moment ไปนะจูบเออแล้วก็ผ่าออกมานิดนึงพี่ทับพูดพูดหน้าใกล้ๆกันอ่ะเหมือนเอามือแบบอังอังแก้มแก้มรักยิ้มเข้าไว้
หนึ่งสองสามขอบคุณครับ
พี่ทับอะของอินคนเดียวนะ พี่ทับเป็นแฟนอินนะ